HAKATA ปึ๊บ bus station อันนี้ก็คือ bus station ที่ผมบอกว่าอยู่ใกล้มาก นี่
เราไปเดินผ่านทุกวันอะ
นี่ ไปเดินตามสีชมพูไปเลยเรา นี่เหรอ Dazaifu ครับ รถมายัง
じゅういちばん乗り場、dazaifu 行きバスがただいま到着しております。福岡空港国際線まではご利用になれませんので、ご注意ください。 The bus bound for Dazaifu has just arrived at platform eleven. Please be aware that this bus does not stop at Fukuoka International Airport.
ลิฟต์
可是我们坐哪里？坐这个。
ไม่รู้
ご乗車ありがとうございます。このバスは都市高速経由 dazaifu 行きです。
นี่ไงไป airport
国際線ターミナルでご乗車のお客様のために停車いたします。お客様にご案内いたします。dazaifu までの運賃は大人ろっぴゃくじゅうえん、子供さんびゃくじゅうえんとなっております。
จะไปที่เดียวกันเหรอ
運賃はお釣りが出ませんので、バス停車中に運転席横の両替機で両替をして、降車時にお支払いください。
ใกล้มากเลยนะที่พักเราเนี่ย
お客様にお願いいたします。車内では。
เนี่ยเดินออกจากตรงกลางก็วน
あ。
Your mobile phone in silent mode and try to avoid talking on the phone while riding on the bus. We thank you for your understanding and cooperation.
โอ้ยยี่สองร้อยสิบ ไปถึงยัง ถึงไหนครับ เอา
แป๊บนึงเก็บของมา
แล้วก็อยู่ที่ Dazaifu แล้วนะ นั่งรถบัสมาแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูแผนที่ที่จะไปเที่ยววันนี้นะครับผมให้ดู นี่ bus stop ก็อยู่ตรงไหนไม่รู้ น่าอยู่ตรงนี้ เออใช่ นี่ ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือตัวนี้ นี่รูปเดียวกัน เราจะรู้ได้ไงว่า ไปยังไง HAKATA Station นู่นนะ
มาถึงได้ขึ้นเลยก็เตรียมตังค์แล้วเขาก็ให้เราหยอดอันนี้เราเตรียมไว้แล้วเราเตรียมไว้พอดีอะค่ะสองคนเขาก็ให้เราใส่แบงค์แล้วก็นี้หยอดลงไปเหรียญเหรียญกับอันนี้คือหยอดในช่องเดียวกันนะคะ
お客様にご案内いたします。dazaifu からの運賃は大人ろっぴゃくじゅうえん、子供さんびゃくじゅうえん。福岡空港国際線ターミ
荷物お忘れ物ないようにお願いいたします。はい、どうもありがとうございました。お気をつけてどうぞ。えっと、二人、two, two, two, okay?
Two two
And all, all, okay, all. うん、all, この。あ、
อืม
two, two person?
Yes.
Two.
And two, you from Dazaifu?
Yes.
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 Yes, yes, okay. You get. Thank you. はい、ありがとうございました。
เอ๊ะ โอเค thank you.
はい、thank you. こちらどうぞ。はい、ありがとうございます。
เขางงว่า เอ้ยทำไมจ่ายแบงค์พันเขานึกว่าเรามาจากไอ
ใช่ใช่แล้วเขาบอกว่าเราอะสองคนอ่ะ
สนามบิน เขานึกว่าเรามาจากสนามบิน
โอเคก็ถึงแล้วนะคะก็เขาเรียกว่าอะไรการเดินทางด้วยรถบัสก็คือต่อเดียวค่อนข้างสะดวกแล้วก็ใกล้กับที่พักเรา
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราลงข้างล่างก็คือวันนี้จะเป็นวัน free day ของเราวันหนึ่งก็คือเราจะไปช้อปปิ้ง ทางออกที่มันเป็น เจ อาร์ แล้วก็ข้ามไปทางนั้นคือสถานี HAKATA
ก็อ่า
ปลอดภัยไว้ก่อน พยายามรอสัญญาณ
ก็จะถึงฮากาตา ถึงแล้วเดินทางด้วยรถบัส ไปได้ถือไม่ยาก
โอเคปะ ไม่ยากไม่ยาก
ต่อเดียว
ใช่
เหมาะสำหรับมือใหม่เนาะ
ใช่เพราะว่าเราก็มาเมืองเนี้ย fukuoka ครั้งแรกเหมือนกันเราก็คือถือว่าเป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะ
เรามือใหม่ตลอด
ใช่
เอาไป เจ อาร์ นี่ไปไหนต่อสถานีต่อไป
เราจะไปย่านช้อปปิ้งย่านเทนจินกันไหมลองไปดู
ครั้งนี้ไปกี่รอบแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองที่ไปย่านเทนจิน
ไม่ใช่
ฮะ ทำไมไม่ใช่อ่ะ ทำไมไม่ใช่ล่ะ
ไปมาสี่ครั้งแล้วค่ะ
ไม่ไม่ใช่เทนจินน่ะเพิ่งไปครั้งที่สองเอง